งานหยาบแล้วพี่น้องเอ้ย กาเบรียลเจซุสพักยาว 3 เดือนครับ โอ้โห TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้มาเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคมนะครับ 2565 ก็เป็นข่าวไม่ดีเลยนะครับ กาเบรียลเจซุสหลังจากได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเต็มนะครับ ตั้งแต่วันที่แข่งนัดสุดท้ายกับที่แพ้คาเมรูนไป นะ มีอาการบาดเจ็บนะครับ ที่หัวเข่า ตอนแรกอ่ะ ก็บอกว่าน่าจะพักสัก วีคหนึ่งอาจจะพลาดการเล่นให้กับบราซิลสัก 2 นัดนะครับเผลอๆอาจจะไปรอบชิง ข่าวล่าสุดนะครับสปอร์ตทีวีสื่อในประเทศบราซิลก็ออกข่าวมาแล้วว่า กาเบรียลเจซุสครับจะต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่า และต้องพักอย่างน้อยๆ 3 เดือนพี่น้อง งานเข้า เพราะฉะนั้น ถ้า 3 เดือนเนี่ยเขาจะกลับมาอีกทีกว่าจะเรียกความฟิต นู่นเลยมกรา มีนาถึงเมษาเลย โอ้โห กาเบรียลเจซุสครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าของเราแล้วก็ ถึงแม้ฤดูกาลนี้จะยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 5 ลูกเนี่ย แต่มีส่วนกับการทำประตูมีส่วนกับเกมรุกนะมีแอสซิสต์ ช่วยเหลือ เพื่อนร่วมทีมรุ่นน้องเยอะมาก ในส่วนเกือบทุกประตูที่อาร์เซนอลเรายิงได้ในฤดูกาลนี้นะครับ การขาด กาเบรียลเจซุส ถือเลยว่า หนักหนาและสาหัสจริงๆนะโอ้โหงานเข้าต้องบอกเลยว่างานเข้าแน่นอน สิ่งที่ มิเกลอาร์เตต้าแล้วก็เอดูปัสกาลจะต้อง เร่งด่วนในการจัดหา ศูนย์หน้าเพื่อจะมาทดแทนกาเบรียลเจซุสในมกรานี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดมันเป็นไฟบังคับแล้วนะครับเพราะว่า ศูนย์หน้าตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็คือ ไอ้น้อง เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับซึ่ง มันฟอร์มดีในช่วงปลายฤดูที่แล้วแต่ว่าณถึงตอนนี้ก็คงจะ ไม่สามารถที่จะพึ่งพาได้นอนถ้าเผื่อเรา ตั้งใจว่าจะลุ้นแชมป์ปีนี้ขอประทานโทษครับมีแมวเหมียวขึ้นมายุ่ง <laughs> ถ้าเรา ตั้งเป้าที่จะลุ้นแชมป์กับแมนซิ ในปีนี้ บอกเลยว่า เราต้องมี ศูนย์หน้าตัวเป้าตัวใหม่เข้ามาอย่างเร่งด่วน นะประเภทที่เอามาแล้วต้องใช้งานได้เลยไม่ใช่ใช้เข้ามาแล้วจะต้องมาปรับตัวมาอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับ นะก็มีอยู่หลายรายชื่ออยู่ทั้งคักโปทั้งหลายๆคนนะครับก็ที่เคยพูดไว้ในคลิป ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงนะสำหรับไคเบนเจซุสเผลอๆอาจจะต้อง3 เดือนเนี่ยอาจจะต้องเผลอๆปิดเทอมยาวเลยอะนะ โอ้เป็นข่าวไม่ดีเลยนะครับข่าวไม่ดีข่าวหนึ่งก็คือ เบนจามินไว้ครับหลังจากที่ ออกจากแคมป์สิงโตคำรามอังกฤษจากกาตาร์บินสู่กับลอนดอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ข่าวว่าไม่ได้เข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับและเมื่อวานนี้ อาร์เซนอลมีเกมอุ่นเครื่องที่ลอนดอนโคนี่ก็คือสนามซ้อมแบบปิดกับวัตฟอร์ดนะครับทีมใน แชมเปี้ยนชิพวัตฟอร์ดนะฮะ ก็ปรากฏว่า ในครึ่งแรกก็ส่งชุดใหญ่ลงทั้ง ที่น่าดีใจคือตอนแรกเราคิดว่าโอเดนการ์ดจะเจ็บ กับแมตช์ทีมชาติของนอร์เวย์นะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้โอเดนการ์ดก็ลง นะครับมีโอเดนการ์ดมีมากันเยสมีล็อบโฮดิ้งนะก็ตัวหลักๆที่ไม่ได้ไปบอลโลกอ่ะ มาควินยอสแล้วก็เอ็นเคเทียอะไรพวกเนี้ย ครึ่งแรกก็นำครับ 2-1 จากเอ็นเคเทียแล้วก็มาควินยอส ส่วนครึ่งหลังเนี่ย เปลี่ยนยกชุดโดยใช้อาร์เซนอลชุด U21 ทั้งทีมเลย นะ ก็ทำให้ผลงานไม่ดีก็ ไม่ว่ากันแพ้วัตฟอร์ดไปในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวานนี้4-2 หลังจากที่อุ่นเครื่องเสร็จปุ๊บก็เก็บกระเป๋าแพ็คกระเป๋าขึ้นเครื่องเพื่อจะเดินทางไปดูไบทันทีคิดว่าหน้าตอนนี้คงกำลังลอยฟ้าอยู่หรือไม่ก็ใกล้จะถึงแล้วมั้งแน่นะเหมือนรู้นะครับเดี๋ยวต้องรอให้มากันเยสโทรมาบอกไลน์มาบอกหน่อยว่าถึงไหนแล้วนะ เบนจามินไว้ครับไม่มีชื่อ ที่จะมาดูไบด้วยเหตุผลส่วนตัว นะ ตอนนี้ หลังจากที่กลับไปลอนดอนเนี่ยทุกอย่างก็ยังเงียบกริบไม่ว่าสื่ออะไรพยายามจะขุดพยายามจะคุยแต่ก็ไม่ได้ข่าวแพร่มอะไรออกมาเลยแต่มี หลายๆคนหลายๆสำนักก็พยายาม คาดเดานะครับว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรือไม่ หรือจะเป็นเรื่องของแฟนของเบนไวท์หรือไม่นะครับ ก็ โอ้โหตอนนี้กำลัง คาดเดาไปต่างๆนานาเลยนะ สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือเอาใจช่วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็ โพสต์IG ให้กำลังใจเบนไวท์เบนไวท์เราอยู่ข้างในตลอดนายคืออาร์เซนอลตลอดไปอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันเหลือเชื่อนะว่า มันก็คงจะเป็นเหตุผลที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะที่จะทำให้นักเตะคนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะได้ สัมผัสบรรยากาศฟุตบอลโลกซึ่ง4ปีจะมีครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของคนเป็นนักฟุตบอลเลยนะแล้วก็ถึงจะต้องตัดสินใจที่จะออกจากแคมป์มา มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรหรือถึงใหญ่มากที่ตัดสินใจแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็คงจะต้อง ตามดูกันต่อไปว่า เคสของ Ben White จะเป็นยังไงนะครับส่วนโทมัสปาเตนะครับแล้วก็แมตต์เทนเนอร์เมื่อวานนี้แมตต์เทนเนอร์ก็ตกรอบเรียบร้อยก็โทมัสปาเตก็ จะบินไปสมทบคงไม่ต้องบินมั้งจากกาตาร์ไปดูไบมันใกล้ๆนะ ก็อาจจะนั่งรถไปนั่งรถทัวร์ไป <laughs> ควงคู่กันไปกับแมตต์เทนเนอร์นะครับไปสมทบกับเพื่อนๆที่ดูไบแล้วก็หลังจากเสร็จฟุตบอลโลกเนี่ย เราก็จะมีเตะแมตช์อุ่นเครื่อง2นัดที่ดูไบนะครับกับโอลิมปิกลียง1นัดแล้วก็ กับ เอซีมิลานจากอิตาลีโอลิมปิกลียงของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ เอซีมิลานจากอิตาลี2นัดก่อนที่จะบินกลับลอนดอนเลยนะณตอนนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเพิ่มมาเสริมนะที่ดูไบก็คงจะจบฟุตบอลโลกแล้วอะนักเตะที่มีภารกิจในฟุตบอลโลกก็คงต้องทยอยไปเจอที่ดูไบเลยก็คิดว่าเป็นการวางแผนที่ดีเนาะนักเตะจะได้ไม่ต้องบินข้ามโลกออกจากกาตาร์ก็พุ่งเข้าดูไบเลยนะครับก็ข่าวของอาร์เซนอลก็ประมาณนี้ โอ้ มันทำให้ใจไม่ค่อยดีเอาพูดง่ายๆเลยถ้าเผื่อเราขาดนักเตะสำคัญโอ้มันคิดอยู่แล้วแหละว่า เอ๊ะมันกลัวที่ในฟุตบอลโลกเนี่ย ซึ่งนักเตะล้ามีอาการล้าจากพรีเมียร์ลีกจากลีกของประเทศต่างๆเนี่ยแล้วไปถึงปุ๊บไปใส่ในฟุตบอลโลกคำว่าฟุตบอลโลกทุกคนคือต้องใส่เต็มอยู่แล้วนะมันก็ทำให้ร่างกายมันไม่ไหวนะมันคงถึงเวลาที่จะต้อง ก็ภาวนาอย่าให้ ถึง3เดือนเลยสักนิดๆพอละแล้วก็ขอให้หายกลับมาไวๆนะครับโอ้เริ่มต้นวันนี้ข่าวไม่ดีกับอาร์เซนอลเลยเอ้าเมื่อคืนนี้ คุยถึงเรื่องเมื่อคืนก่อน เนาะก็ฟุตบอลโลกครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายคู่แรกครับเนเธอร์แลนด์ก็ สามารถที่จะผ่านออสเตรเลียไปได้แบบต้องใช้คำว่าสบายๆเลยเมื่อวานนี้ แม่เห็นฟอร์มของ โคดี้คักโปแล้วทุกคนเป็นไงบ้างครับผมว่าเนาะมันน่าสนจริงๆนะครับ ยิ่งฟอร์มยิ่งฉายยิ่งเล่นยิ่งดี นะก็คิดว่า เราก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ให้ความสนใจไม่ใช่แค่เราครับตอนนี้ก็มีได้ข่าวทั้งแมนยูนะทั้งบาร์ซ่าอะไรพวกนี้ให้ความสนใจตัวของโคดี้คักโป ขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ ฮอลแลนด์ก็ชนะ สหรัฐอเมริกาไป3-1ครับเมมฟิสเดปายแดนนี่บินแล้วก็แดมเฟดนะครับยิงให้ฮอลแลนด์ส่วนอเมริกาตีไข่แตกได้จากไลนะก็เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูแมตช์ก็จะรู้เลยว่าแมตต์เทนเนอร์เราแม่งโหโคตร super save ต้องใช้คำว่าโคตร super save นะครับแต่หลังอเมริกาเมื่อวานต้องบอกเลยว่าแม่งขนมจริงๆ2ลูกแรกที่เสียก็คือโดนเจาะทางด้านขวาแล้วก็โยนเข้าไปในบริเวณจุดโทษทั้ง2ลูกเลยทั้งลูกของเดอปายทั้งลูกของบรินนะครับโดนแบบนั้นเลยเหมือนกันเลยนะไม่รู้ว่า ทางขวาของอเมริกาแบ็กซ้ายเนี่ยซึ่งเมื่อวานนี้เป็นใครนะ ทางซ้ายของทางขวาของอเมริกาทางซ้ายก็คือแอนโทนีโรบินสันนะโอ้มันก็ อ่อนน่ะพูดง่ายๆคืออ่อนเมื่อวานหมดทางสู้เลยครับไม่มีลุ้นเลยอเมริกาเล่นรอบแรกได้ดีนะครับแต่พอมาเล่นเมื่อวานนี้เจอกับฮอลแลนด์ก็ สู้ไม่ได้ไปก็แพ้ไปนะส่วนอีกคู่หนึ่งครับซึ่งจะต้องผู้ชนะต้องมาเจอกับฮอลแลนด์ในรอบ8ทีมสุดท้ายก็คืออาร์เจนตินาของเลโอเนลเมสซี่ครับเจอกับออสเตรเลียของเราก็ สู้ไม่ได้เหมือนกันนะอาร์เจนตินาของเมสซี่ชนะไปโดยเมสซี่ก็ยิงลูกแรกซะด้วยนะครับ ถือว่าเป็นลูกที่เท่าไหร่นะ เป็นสถิติของอาร์เจนตินาไปแล้วอ่ะนะเมื่อวานนี้เมสซี่ยิงไปในนาทีที่35แล้วก็จูเลียนอาเวสครับมาทีที่57แล้วก็ ออสเตรเลียขึ้นมาตีไข่แตกนาที77นะครับวอลเล่เข้ามาแล้วก็ ตัวของเฟอร์เนสสกัดมันผิดเหลี่ยมแล้วก็เข้าประตูไปมาร์ติเนสก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ช่วงท้ายก็ มีเสียวนะออสเตรเลียมีเสียวเข้ามาช่วงท้ายเลยช่วงต่อเวลาเนี่ยแต่ว่าลูกยิงมันติดมาร์ติเนสนะครับก็เลยทำให้อาร์เจนตินาเฉือนชนะไป2-1แม่อาร์เจนตินาหลังจากที่แมตช์แรก นะช็อกโลกไปแล้วครับ ฟอร์มดีวันดีคืนณตอนนี้บุกเข้าถึง8ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะเป็นปีของเมสซี่ครับต้องถามใจพวกบราซิลถามใจฮอลแลนด์ดูก่อนนะทีมอย่างนี้เขาเรียกว่าทีมแห่งทัวร์นาเมนต์ค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆบางทีทีมดีมาเลยปุ๊บแล้วหายไปเลยนะแต่อาร์เจนตินาเนี่ยฟอร์มแบบกระท่อนกระแท่นกระหลักกระแหลกก็ค่อยขึ้นค่อยขึ้นนะตอนนี้ไปยืนรอพบกับฮอลแลนด์ในรอบ quarter final หรือ8ทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจับตาดูครับสำหรับอาร์เจนตินาสายของอาร์เจนตินาเนี่ยนะ ถ้าเผื่ออาร์เจนตินาผ่านฮอลแลนด์ไม่ได้ครับมีสิทธิ์ที่จะไปเจอบราซิลนะ เพราะบราซิลจะเจอกับเกาหลีก็ไม่แน่เหมือนกันอีกคู่หนึ่งก็เป็นญี่ปุ่นกับโครเอเชียนะครับก็เนี่ยแหละถ้าผ่านฮอลแลนด์ไปได้นะครับเพราะว่าฮอลแลนด์กับอาร์เจนตินาเจอกันในรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยครั้งสุดท้ายก็คือปี 1998 ที่ฟรองก์ที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพปีนั้นก็ อาร์เจนตินาไปเจอกับฮอลแลนด์เหมือนกัน แล้วก็ เกือบจะเสมอกันอยู่แล้วครับ ในช่วงท้ายก่อนจะหมดเวลาเนี่ยเดนิสเบิร์กแคมป์ถ้าจำกันได้นะ เดนิสเบิร์กแคมป์ได้บอลทางขวาครับบอลโดนยาวมาแล้วเบิร์กแคมป์จับบอลนิ่มมากจับด้วยขวา แล้วก็ ตบเข้าขวาแล้วก็ปั่นด้วย ก้อยขวาเข้าประตูไปส่งให้ ฮอลแลนด์ ชนะอาร์เจนตินาไปเมื่อปี 1998 นะครับ ไปดูย้อนดูคลิปก็ได้ลูกนั้นก็ถือว่าเป็นลูกที่สวยและคลาสสิกลูกหนึ่งของฟุตบอลโลก เลยทีเดียวนะก็ฮอลแลนด์กับอาร์เจนตินาก็จะเจอกันในครั้งนี้อีกแล้ว ก็ต้อง ไม่รู้จะเชียร์ใครครับแฟนฮอลแลนด์ก็เชียร์ฮอลแลนด์แฟนอาร์เจนตินาก็เชียร์อาร์เจนตินาก็อย่างที่บอกว่า ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของเมสซี่นะครับ มันอาจจะมีดราม่าอะไรก็ได้นะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อ ส่วนวันนี้ครับผมนะ วันนี้ขวัญใจมหาชนนะครับ อังกฤษนะ อังกฤษจะเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้าย เป็นคู่ตี 2นะครับ ส่วนคู่แรกเนี่ย 4 ทุ่มฝรั่งเศสจะเจอกับโปแลนด์ โอ้ก็ โปแลนด์ก็ถือว่าผ่านเข้ามาได้แบบบุดหวิดฉิวเฉียดนะฝรั่งเศสนี่ก็สบายๆ ใช้คำว่าสบายๆนะ ดูทรงแล้วก็ไม่รู้ว่าเลวานดอฟสกี้จะผ่านกองหลังฝรั่งเศสไหวไหมฝรั่งเศสก็เหมือนกับค่อยๆเล่นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ทั้งเอ็มบัปเป้ทั้งกริสมันอะไรตอนนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มลงตัว ก็น่าจะเป็นคู่ที่สนุกอีกคู่หนึ่ง ถ่ายทอดทาง True for You ส่วนคู่ตี 2ครับ มหาชน สิงโตคำราม อังกฤษครับก็จะพบกับเซเนกัล ที่ ผ่านเข้ามาได้แบบหวุดหวิดเหมือนกันนะเซเนกัลครับ อังกฤษเองเนี่ย ถ้าไม่ประมาทถ้าลงเต็มทีม คิดว่าน่าจะผ่าน นะคิดว่าน่าจะผ่านเซเนกัลไปเจอฝรั่งเศส ไม่รู้นะคู่นี้คู่ฝรั่งเศสกับโปแลนด์กับคู่อังกฤษกับเซเนกัลใครชนะจะมาเจอกันเองนะมาตัดกันเองในรอบ quarter final หรือ 8 ทีมสุดท้าย ก็เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ทั้งสองทีมดังนะฝรั่งเศสกับอังกฤษจะผ่านคู่ต่อสู้ไปได้ไหม แล้วก็มาลุ้นว่า ไม่ต้องลุ้นมั้งแรมเดล ไม่น่าจะได้ลงนะครับซาก้าก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะเห็นบอกมีการวางตัวไว้แล้วสำหรับการยิงจุดโทษ นะสำหรับกรณีที่เสมอและต่อเวลาแล้วเสมอกันอยู่ ก็ต้องยิงจุดโทษ ก็รอดูแล้วกันครับคืนนี้เอาใจช่วยนักเตะอาร์เซนอลนะวันนี้ก็บอกว่าตื่นเช้ามาด้วยข่าวที่แบบนะทำให้รู้สึกไม่ค่อยสดชื่น เพราะว่าแหมเราเสียกาเบรียลเจซุสไปเนี่ย ต้องบอกว่า อาวุธหนักเราหายไปจริงๆเนาะก็เลยต้อง คงเอดูกับ อาร์เตต้าคงจะต้องคุยกันแล้วล่ะครับว่า หนทางมันคงจะต้องมีการเสริมทีมอย่างเร่งด่วนเพราะไม่งั้นเราไปไม่ถึงแชมป์แน่นอนแม้ว่าจะมีช่องว่างห่างอยู่5แต้มแต่กำลังใจอะไรทุกอย่างมันก็จะนะเสียไปเพราะว่าเราเสียตัวหลักไป ลุ้นกันครับ วันต่อวันว่าจะได้ใครนะลุ้นฟุตบอลโลกไปด้วยลุ้นทีมรักของเราด้วยเช่นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club นะครับให้ถึง 1,000 sub ไวๆและก็ให้ถึงการเข้ารับชม 4,000 ชั่วโมงไวๆก็ต้องขอความกรุณาพี่น้อง FC ครับทุกท่านที่เป็นแฟนของTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ช่วยกันหน่อยนะจะได้มีกำลังใจในการที่จะมาพบกับเพื่อนๆพี่ๆทุกเช้านะครับได้คุยกับพี่ๆที่เป็นยูทูบเบอร์เขาบอกว่า ตั้งใจทำเพราะว่าผมเองผมก็ตั้งใจทำก็ขอคำปรึกษาจากคนนู้นคนนี้ก็ให้คำปรึกษามาค่อนข้างดีนะขอบคุณสำหรับ เพื่อนสมาชิกที่อุดหนุนสินค้าไม่ว่าจะเป็นพวกกาแฟพวกโกโก้วิตามินซีนะครับรวมถึง ปลาหมึกคลาสสิกปลาหมึกกรอบๆ3รสของTeeHuayกรอบๆก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงที่ช่วยการสนับสนุนมาเนาะช่องจะได้อยู่ได้ผมเองจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในการ ให้ช่องTeeHuay Channel Arsenal Fan Club อยู่กับเพื่อนๆไปนานๆนะครับรักษาสุขภาพนะดูแลตัวเองให้ดีและอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับผมเจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ